สวัสดีค่ะ ครูตะโกนว่าอะไรคะเมื่อกี้ มันได้กล่องสุ่ม ครูจะเอากล่องสุ่ม มาจากไหนกันคะ จากบนดอยเลยใช่ไหมคะลงมาเลยใช่ไหมคะ จำได้ไหมคะ ไอ้จำได้ไหมคะ กรีดการ์ดเลยเหรอครู เสียทรงครูหมด ถ้าทำไมถึงอดทนจังเลยอะคะ อ๋อบ้านอยู่ที่นี่ แล้วก็เด็กที่แบบเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวเราเลยว่า คือทิ้งไม่ได้ก็คือเด็กเอ้านี่ไง อะไรรถมาแล้วค่ะครูตบมือต้อนรับหน่อยค่ะ ลงนี้ใช่ไหม โอเคไหมคะครูวินถูกใจ พิมก็จัดให้เรียบร้อยแล้วแหละครูวินและอีกอย่างหนึ่งที่ยังไม่ได้บอกครูแล้วก็ไม่ได้บอกทีมงานไม่ได้บอกครูข้างหลังด้วยว่า เดี๋ยวจะหารถมอไซค์เวฟเอาไว้ให้5 คันคันใหม่
พวกเราตบมือหน่อยครับ
5 คัน คันแรกเลยก็คือเปลี่ยนให้ครูก่อนเลย และอีก4 คันให้เป็นสต็อก ใครที่ไม่ไหวรถเกษียณแล้วแต่ครูยังไม่เกษียณมาเอารถได้ที่ครูให้4 คันค่ะขอบคุณค่ะ ไม่ต้องเอากล่องสุ่มแล้วนะ ให้รถเลยนะ วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันนะคะ ที่รู้สึกเป็นเกียรติมากในชีวิตของพิมพ์ วันนี้พิมขอขอบคุณครูดอยที่ลงมาจากดอยที่ห่างไกล ลงมาอยู่ที่นี่มารับความปรารถนาดีของพิมพ์ ความปรารถนาดีของพิมพ์นะคะจะส่งมอบผ่านทางอะไหล่รถมอเตอร์ไซค์คู่อาชีพของคุณครูทุกท่าน ให้พาตัวเองไปถึงที่ทำงานที่แสนห่างไกลและยากลำบาก ขอให้ทุกท่านขึ้นลงดอยอย่างอุ่นใจ เพราะเรามีอะไหล่สำรองเปลี่ยนให้คุณครูทุกคน รถมอเตอร์ไซค์ไม่สามารถแบกความทันสมัยของโลกปัจจุบันขึ้นไปทั้งหมดทั้งโลกได้แต่มันจะเอาคุณครูผู้เจริญแล้วตรงหน้าพิมพ์นะคะขึ้นไปให้ความรู้แล้วก็ให้ชีวิตใหม่แก่เด็กๆข้างบน อีกเป็นพันๆชีวิตแล้วก็หล่อหลอม เด็กข้างบนอีกพันๆชีวิตให้มีคุณภาพชีวิตที่ดี ตัวพิมพ์นะคะโตมาขนาดนี้30 กว่าปีพิมพ์มีครูในดวงใจของพิมพ์ซึ่งตอนนี้เสียชีวิตไปแล้วพิมพ์ยังจำไม่ลืม และพิมพ์ก็เชื่อว่าคุณครูที่อยู่ตรงหน้าพิมพ์นะคะเป็นครูในดวงใจของเด็กที่อยู่บนดอยอีกหลายๆคนเลยค่ะ ดีใจแล้วก็ ประทับใจแล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติเป็นประวัติศาสตร์ในชีวิตนะคะวันนี้อีกหนึ่งวันนะคะ การเป็นครูเนี่ยมันไม่ใช่อาชีพแต่มันเป็นจิตวิญญาณ เป็นแล้วเนี่ย ต้องเป็นตลอดชีวิตเป็นจนวันตาย สำหรับพิมพ์นะคะ วันนี้ไม่ใช่วันครูนะคะแต่ว่าทุกวันเป็นวันครูค่ะเพราะว่าครูทำงานทุกวัน กราบหัวใจครูดอยทุกคนค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับผม
ลำบากไหมคะครู
ก็ลำบากครับหน้าฝนนี่ออกจากบ้าน10 โมงอ่ะไปถึงที่โน่น6 โมงเย็น
8 ชั่วโมง
ครับ
เพื่อจะไปสอนเด็ก
ครับ
3-5 ปี 10 กว่าชีวิต
ครับ ครับ
ทำมา 11 ปีแล้ว
ครับ10 กว่าปีครับครับผม
13 คนค่ะ
13 คน
ค่ะ
วิ่งรถขับรถคันนี้5 ชั่วโมงไปสอนเด็ก 13 คนขอจับมือทีนึงค่ะครูสุดยอดเลยค่ะครูเยี่ยมเอาล่ะขอให้ครูปลอดภัยแล้วก็อุ่นใจนะคะเพราะเรามีอะไรให้แล้วเนาะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ ถ้าตรงนี้เรียบร้อยพิมพ์ฝากครูวิน
ครับผม
เป็นธุระจัดการให้คุณครูทุกท่านได้อะไรที่ครบถ้วนเอาไว้ใช้งานแล้วถ้าขาดเหลืออะไรให้ติดต่อทางพิมพ์มาหมดตรงนี้เดี๋ยวพิมพ์เติมให้อีกไม่มีขาดแน่นอนไม่ต้องไปเรียอะไรใครต่อไปนี้เอาที่พิมพ์อย่างเดียว
ครับผมได้ครับ ครับ ครับผม ครับ ครับขอบคุณมากครับ
แล้วก็เดี๋ยวรถจัดมาให้นะคะคุณครูทุกท่านค่ะขอบพระคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผม
ขอบพระคุณมากค่ะ